สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราไปทุ่งนากับแม่นะคะ ที่อุบลเนาะเมื่อวันที่สี่ตุลาที่กลับบ้านไปเยี่ยมบ้านนะคะ แม่ก็จะพาไปหาหน่อไม้นะคะ ชมไร่ชมสวน พักผ่อนเบาๆนะคะ แต่ว่าขากลับบอกเลยว่าไม่เบาหน่อไม้หนักมาก มาเด้อจ้า นี่แหละจ้าเป็นบรรยากาศที่อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาต่างจังหวัดเฮาเนาะมันก็จะสบายหูสบายตาจั่งซี้ล่ะจ้า ไปจ้าไปเลาะนำกันเนาะ อันนี้คลิปนี้อีหล่าเคยลงแล้วแต่ว่ามันจะมีเสียงเสียงหนึ่งที่ติดลิขสิทธิ์ที่อีหล่าทดลองใส่เบิ่งเนาะจ้า บัดทีนี้พออีกะพออีหล่าผ่านการสร้างรายได้ของโปรแกรมสมาชิกแล้ว เพิ่นก็มีข้อความมาแจ้งเตือนเนาะจ้าว่ามีคลิปบางคลิปที่ติดเสียงแล้วก็ติดคล้ายๆลายน้ำเล็กน้อย เพราะว่ามื้อนั้นอีหล่าเริ่มลืมลบลายน้ำของ CapCut ออกเนาะจ้าที่อีหล่าโพสต์ไป บัดทีนี้อีหล่าก็เลยเอามารีใหม่ เอามาเฮ็ดใหม่เนาะจ้า เอามาลงใหม่เนาะ นี่ล่ะจ้าการทดลองกับตัวเองดีกว่าการที่เราไปรับฟังอิหยังมาแล้วที่แบบว่ามาเฮ็ดผิดๆตามๆกันเนาะจ้า คลิปของอีหล่าแต่ละคลิป ลองเข้าไปเบิ่งได้ว่าอันใดมันจะผิดกฎบ่ผิดกฎ แล้วก็เสียงเพลงที่อีหล่าลงเป็นหยังมันคือบ่ติดลิขสิทธิ์ เขาก็บอกกันอยู่เนาะจ้าว่าเสียงใน TikTok น่ะ มันจะบ่ติดลิขสิทธิ์แต่ว่ามันก็บ่แม่นทุกเพลงจ้ะ แต่ทางที่ดีเราต้องโหลดแอปที่มันสามารถตัดแต่งคลิปได้เนาะจ้ะ อย่างเช่น CapCut นี่ก็คือง่ายเลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเราใส่เพลงไปแล้วเพิ่นจะเพิ่นจะมีการตรงประเมินให้เราเลยเดะว่าคลิปนี้มันติดเพลงลิขสิทธิ์บ่ถ้าเกินหนึ่งนาทีจั่งซี้เด้อค่ะ มันมันบ่มีอิหยังที่ยุ่งยากเลยจ้ะ ลองพากันไปโหลดแล้วมาตกแต่งทดลองเบิ่งเด้อจ้า